เสียงน้ำกระเพื่อมในสระว่ายน้ำโรงเรียน ยามค่ำคืนอันเงียบสงัด อาจไม่ได้เกิดจากลมพัดหรือปลา แต่เกิดจากสิ่งที่จมอยู่ก้นสระ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณส้มครับคุณผู้ฟัง ส้มเล่าให้ผมฟังว่า เธอเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง โรงเรียนนี้มีสระว่ายน้ำเก่าที่ปิดตายไปแล้วอยู่หลังตึกเรียน สาเหตุที่ปิด เพราะเคยมีเด็กอนุบาลแอบลงไปเล่นแล้วจมน้ำเสียชีวิต เย็นวันหนึ่ง ส้มต้องอยู่เคลียร์เอกสารจนดึกดื่น เพียงลำพัง ห้องพักครูของส้มอยู่ชั้นสอง มองลงมาเห็นวิวสระว่ายน้ำพอดี บรรยากาศตอนนั้นเงียบจนน่ากลัว ไฟทางเดินติดติดดับดับเป็นระยะ ส้มเดินไปปิดหน้าต่าง แต่สายตาเหลือบไปเห็นบางอย่างที่ขอบสระ มีเงาตะคุ่มเล็กๆ นั่งห้อยขาอยู่ที่ขอบสระด้านน้ำลึก รูปร่างเหมือนเด็กตัวเล็กๆ สวมชุดพละสีกรมท่านั่งนิ่งไม่ไหวติง ส้มคิดว่าเป็นเด็กนักเรียนที่ยังไม่กลับบ้าน จึงรีบวิ่งลงไปดู ทางเดินไปสระว่ายน้ำมืดสนิท และเต็มไปด้วยหญ้ารกชัด กลิ่นคลอรีนเก่า ผสมกลิ่นน้ำเน่า ลอยโชยมาเตะจมูกอย่างรุนแรง เมื่อส้มเดินไปถึงประตูเหล็กดัดทางเข้า เธอเห็นโซ่คล้องอยู่ แม่กุญแจขึ้นสนิม ล็อกแน่นหนา ไม่มีทางที่ใครจะเข้าไปได้ แต่เงานั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม หันหลังให้ประตูรั้วอย่างเงียบเชียบ ส้มส่องไฟฉายมือถือเข้าไป แสงไฟกระทบกับผิวน้ำสีเขียวคล้ำ ร่างเล็กๆนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมาหาแสงไฟอย่างเชื่องช้า ส้มแทบช็อกเมื่อเห็นใบหน้าของเด็กน้อยคนนั้นอย่างชัดเจน ใบหน้าบวมอืดฉูดจนตาปิด ผิวหนังซีดเผือด เหมือนกระดาษทิชชู่เปียก ปากม่วงคล้ำ บวมเจ่อ อ้ากว้าง จนเห็นลิ้นที่จุกที่ปาก น้ำลายปนเลือดไหลย้อยลงมาตามคาง หยดลงบนเสื้อพละที่เปียกชุ่ม เด็กคนนั้นไม่ได้นั่งบนขอบสระแต่ตัวลอยเหนือพื้นเล็กน้อย ส้มก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ ขาแข้งอ่อนแรงจนทรุดลง ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน ท่าทางโงนเงน เหมือนตุ๊กตาล้มลุก ขาป้อมๆทั้งสองข้าง บิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนกระดูกหักหลายท่อน มันค่อยๆเดินลากขาเข้ามาหาประตูรั้วที่ส้มยืนอยู่อย่างช้าๆ ทุกก้าวย่างมีน้ำไหลโชกออกมาจากตัว นองพื้นเป็นทางยาว เสียงฝีเท้าเปียกแฉะ ย่ำลงบนพื้นปูนดังชัดเจนในความเงียบ ส้มพยายามจะลุกหนี แต่ร่างกายไม่ยอมขยับ เหมือนโดนตรึงไว้ เด็กผีคนนั้นเดินมาหยุดที่หน้าประตูเหล็กดัดห่างแค่เอื้อม มันยื่นมือเล็กๆ ที่เปื่อยยุ่ยจนเห็นกระดูกนิ้วมาจับที่ซี่กรงเหล็ก นิ้วมือนั้นบวมเป่ง เนื้อหนังหลุดลุ่ย ติดคาอยู่ที่เหล็กดัด มันเขย่าประตูเบาๆ แต่แรงสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจของส้ม ดวงตาที่ปิดบวมค่อยๆ ปรือเปิดขึ้น เผยให้เห็นลูกตาสีขาวขุ่น ไม่มีตาดำ มีเพียงเส้นเลือดฝอยสีแดงก่ำวิ่งพล่านเต็มตาขาว มันจ้องมองส้มเขม็ง แล้วแสะยิ้มกว้างจนแก้มปรีแตก น้ำเหลืองไหลทะลักออกมาจากรอยแผลที่แก้ม ส่งกลิ่นเหม็นเน่า ส้มกลั้นหายใจด้วยความกลัว น้ำตาไหลพรากอาบสองแก้ม ทันใดนั้น ร่างของเด็กก็ค่อยๆละลาย กลายเป็นน้ำกองใหญ่ น้ำเหล่านั้นไหลหลอดผ่านประตูเหล็กดัดเข้ามาหาส้มอย่างรวดเร็ว มันไหลมารวมตัวกันใหม่ที่ปลายเท้าของส้ม ก่อตัวเป็นรูปร่าง ร่างของเด็กคนเดิมค่อยๆผุดขึ้นมาจากกองน้ำโสโครกนั้น ส้มกรีดร้องไม่ออก เมื่อมันเงยหน้าขึ้นมามองเธอจากพื้น มือเล็กๆ เย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็ง คว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าส้ม ความเย็นยะเยือกแล่นพล่านเข้าสู่กระดูกดำจนปวดร้าว แรงบีบของมือเด็กมหาศาลเกินกว่าจะเป็นแรงของเด็กอนุบาล มันพยายามลากส้มให้ไถลไปกับพื้น มุ่งหน้าไปทางสระน้ำ ส้มตะเกียกตะกาย ใช้มือยึดเกาะกอหญ้าข้างทางไว้แน่น เล็บจิกดินจนเลือดออก แต่แรงดึงนั้นก็ไม่ยอมผ่อนปรน เด็กผีเงยหน้าขึ้นมามองส้มอีกครั้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ มันอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนขากรรไกรค้างกว้างผิดมนุษย์พ่นน้ำสีดำคล้ำที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพใส่หน้าส้ม ส้มสำลักน้ำเน่านั้นเข้าไปเต็มปอด ความขยะแขยงตีตื้นขึ้นมา เธอเห็นภาพหลอนซ้อนทับเข้ามาในหัว วินาทีที่เด็กคนนี้ตาย ภาพเด็กน้อยตะเกียกตะกายในน้ำลึก พยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน ร่างน้อยๆ ค่อยๆ จมดิ่งลงสู่ก้นสระมืดมิด ความทรมานจากการขาดอากาศหายใจ ถูกส่งผ่านมาถึงความรู้สึกส้ม ส้มดิ้นรนสุดชีวิต ถีบเข้าที่หน้าอกของเด็กผีเต็มแรง เท้าของเธอจมบุ๋มลงไปในเนื้อนิ่มๆ ที่เละเทะของมัน ความรู้สึกเหมือนถีบลงไปในก้อนแป้งเปียกเย็นๆ น่าสะอิดสะเอียน ร่างนั้นกระเด็นถอยหลังไปกระแทกกับรั้วเหล็ก จนตัวบิดงอ ส้มรีบลุกขึ้นวิ่งหนีกลับไปที่ตึกเรียนโดยไม่คิดชีวิต เธอวิ่งสะดุดบันไดล้มลุกคลุกคลาน แต่ไม่กล้าหยุดพัก เสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งตามหลังมาติดๆ เสียงดังแปะแปะ พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กที่ดังก้องกังวานไปทั่ว ส้มวิ่งเข้าไปในห้องพักครูแล้วล็อกประตูลงกลอนทุกชั้น เธอนั่งตัวสั่นอยู่ใต้โต๊ะทำงาน เอามือปิดหูแน่นด้วยความกลัว เสียงฝีเท้านั้นมาหยุดที่หน้าประตูห้องพักครูแล้วเงียบไป ส้มกลั้นหายใจจ้องมองไปที่ช่องว่างใต้บานประตู เธอเห็นเงาเท้าเล็กๆ คู่หนึ่ง ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าห้อง เท้านั้นซีดขาวและมีน้ำไหลเจิ่งนองออกมาเปียกพื้น นิ้วเท้ากางออกผิดธรรมชาติ เล็บเท้าถอดหลุดหายไปหลายนิ้ว จู่ๆลูกบิดประตูก็เริ่มหมุนไปมาอย่างช้าๆ ทั้งที่ล็อกอยู่ เสียงกลไกลูกบิดดังลั่น เหมือนกำลังจะหักคามือคนบิด ส้มหลับตาปี๋ สวดมนต์บทที่จำได้ด้วยปากคอสั่นระริก เสียงทุบประตูดังขึ้นรัวๆ ที่ระดับความสูงระดับเอว แรงทุบหนักหน่วง จนบานประตูสั่นสะเทือน ฝุ่นร่วงกราว ส้มรู้ว่ามันไม่ใช่การทุบด้วยมือ แต่เป็นการเอาหัวโขกประตู เสียงศีรษะกระแทกไม้ดังตึบๆ หนักแน่นและสม่ำเสมอ เลือดสีดำไหลซึมเข้ามาทางช่องใต้ประตูเป็นวงกว้าง กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวลไปทั่วห้องแอร์จนหายใจไม่ออก ส้มมองไปที่หน้าต่างกระจกใสที่มองเห็นระเบียงทางเดิน มีรอยมือเล็กๆ แปะอยู่ที่กระจกเต็มไปหมด เป็นรอยฝ้าขาวๆ รอยมือเหล่านั้นเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีเด็กหลายคน และตรงกลางกระจกปรากฏใบหน้าบวมอืด แนบชิดติดกระจก จมูกบี้แบน แนบกับกระจกจนเป็นวงขาว ดวงตาจ้องมองเข้ามา มันแสยะยิ้มให้ส้ม แล้วใช้ลิ้นเลียกระจกเป็นทางยาว คราบน้ำลายเหนียวหนืด ทิ้งรอยไว้ ดูน่าขยะแขยงยิ่งนัก ส้มกรีดร้องสุดเสียง เมื่อกระจกเริ่มมีรอยร้าว ร้าวเล็กๆ รอยร้าวขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงกดของใบหน้านั้น ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับวูบลง เหลือเพียงแสงจันทร์สลัว ส้มได้ยินเสียงกระจกแตกกระจายลงพื้น เสียงดังสนั่น ลมเย็นยะเยือกพัดกรูเข้ามาในห้อง พร้อมกลิ่นสาบสาง เงามืดร่างเล็กค่อยๆ ปีนข้ามกรอบหน้าต่างเข้ามาภายใน เศษกระจกบาดผิวหนังที่เปื่อยยุ่ยของมันจนเนื้อหลุดเป็นชิ้น แต่มันไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆ ยังคงมุ่งหน้ามาหาครูสาว มันคลานสี่ขาบนพื้นห้องเหมือนสัตว์เลื้อยคลานที่ว่องไว ส้มถอยกรูดไปจนชิดกำแพง หมดทางหนีทีไลอย่างสิ้นเชิง ร่างเปียกโชก กระโจนเข้าใส่ส้ม แล้วกอดรัดเธอไว้แน่น แขนเล็กๆ โอบรอบคอส้ม เหมือนเด็กน้อยอ้อนแม่ แต่สัมผัสนั้นเย็นเฉียบและเปียกชื้นไปด้วยน้ำเมือก ใบหน้าบวมอืดซบลงที่ไหล่ของส้ม น้ำเหลืองไหลเปื้อนเสื้อ มันกระซิบข้างหูส้มด้วยเสียงลมหายใจที่เหม็นเน่า ส้มรู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นๆไหลเข้าไปในหูของเธอช้าๆ ร่างกายของส้มเริ่มชาไปทั้งตัว ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว ความหนาวเหน็บกัดกินเข้าไปถึงขั้วหัวใจจนเกือบจะหยุดเต้น ภาพในหัวของส้มเริ่มเลือนราง สติสัมปชัญญะกำลังจะดับวูบ สิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นคือดวงตาสีขาวขุ่นที่จ้องมองมาในระยะประชิด และรอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนเห็นฟันซี่เล็กๆ สีดำสนิท รุ่งเช้า ภารโรงว่าพบส้มนอนหมดสติอยู่ในห้องพักครู สภาพห้องเละเทะด้วยเศษกระจกและคราบน้ำโคลน ส้มถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและนอนรักษาตัวอยู่นานนับเดือน แพทย์ระบุว่าเธอมีอาการน้ำท่วมปอดและติดเชื้อรุนแรง ทั้งที่เธอนอนสลบอยู่ในห้องพักครูชั้นสองไม่ได้จมน้ำ ตามร่างกายมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำๆรูปมือเด็กเต็มไปหมด โดยเฉพาะที่ข้อเท้ามีรอยนิ้วมือเล็กๆ กดลึกจนเป็นแผลเป็น หลังจากส้มออกจากโรงพยาบาล เธอลาออกจากการเป็นครูทันที เรื่องราวในคืนนั้นกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอตลอดมา ทุกครั้งที่เห็นสระว่ายน้ำหรือได้กลิ่นคลอรีน เธอจะตัวสั่น ภาพใบหน้าบวมอืดของเด็กน้อยยังคงติดตาไม่จางหาย ภายหลังสืบทราบว่า เด็กคนนั้นชื่อน้องต่อ เป็นเด็กอนุบาลสอง แอบหนีลงไปเล่นน้ำตอนพักเที่ยง แล้วเป็นตะคริวจมน้ำตาย ศพของน้องลอยติดอยู่ใต้แผ่นยางรองสระนานถึง2 วัน สภาพศพตอนเจอนั้น อืดบวมและเริ่มเน่าเปื่อยเหมือนที่ส้มเห็น วิญญาณของน้องยังคงวนเวียนอยู่ที่สระน้ำเพราะความเหงา และรอคอยให้ใครสักคนมาเล่นด้วยหรือพาไปอยู่ด้วยกัน สระว่ายน้ำนั้นถูกรื้อถอนและถมดินทำเป็นสนามหญ้าในที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือมีใครเจอดีอีก แต่ชาวบ้านละแวกนั้นยังคงเล่าลือกันถึงเสียงเด็กหัวเราะ ในคืนวันพระจะได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมดังมาจากสนามหญ้า บางคนเห็นรอยเท้าเปียกๆ เดินวนเวียนอยู่บนพื้นหญ้าแห้งๆ หรือเห็นเงาเด็กวิ่งหายเข้าไปในกำแพงโรงเรียนยามดึก ส้มยังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องต่อเสมอมาจนทุกวันนี้ หวังให้ดวงวิญญาณดวงน้อยได้ไปสู่สุคติและหลุดพ้น ความตายของเด็กเล็กเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและสะเทือนใจ แต่เมื่อวิญญาณไม่รู้ตัวว่าตาย หรือยังมีห่วงผูกพัน ความไร้เดียงสานั้นอาจแปรเปลี่ยนเป็นความน่ากลัวสยดสยอง เพราะเด็กย่อมไม่รู้กำลังของตัวเอง และทำตามสัญชาตญาณ การกอดรัดด้วยความรักของผีอาจหมายถึงความตายของคนเป็น ส้มยังคงเก็บรองเท้าส้นสูงคู่ที่ใส่ในคืนนั้นเอาไว้ ที่ส้นรองเท้ายังมีคราบตะไคร่น้ำสีเขียวติดแน่น ขัดไม่ออก เป็นหลักฐานเดียวที่ยืนยันว่าสิ่งที่เธอเจอไม่ใช่ความฝัน แต่การสัมผัสกับโลกหลังความตายที่ใกล้ชิดที่สุด ความเย็นยะเยือกที่ข้อเท้า ก็บางครั้งก็ยังกำเริบขึ้นมา เหมือนมือที่มองไม่เห็นมาจับไว้เตือนความจำถึงคืนนั้น ส้มเรียนรู้ว่า บางสถานที่ก็มีเจ้าของที่เรามองไม่เห็นจับจอง โรงเรียนยามค่ำคืนไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ให้ความรู้ แต่อาจเป็นที่สิงสถิตของความเจ็บปวดในอดีต การอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะเราจะเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเป็นคุณที่ต้องเจอเหตุการณ์นี้ เจอเด็กตัวเล็กๆ สภาพเละเทะ คลานเข้ามาหาเพื่อขอกอด คุณจะทำอย่างไรเมื่อทางหนีถูกปิดตายและไฟดับลง ความสงสารอาจเกิดขึ้นวูบหนึ่ง แต่ความกลัวจะครอบงำหมดสิ้น ภาพศพที่ขึ้นอืดเป็นภาพที่ติดตาและสยดสยองที่สุดอย่างหนึ่ง ยิ่งเป็นศพเด็ก ความรู้สึกหดหู่และหวาดกลัวจะทวีคูณ
ขอให้เรื่องของส้มเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับคุณครูทุกคน การดูแลเด็กเล็กต้องใช้ความใส่ใจและรอบคอบสูงสุด เพียงเสี้ยววินาทีที่คลาดสายตาอาจเกิดความสูญเสียตลอดกาล และวิญญาณของผู้สูญเสียอาจไม่ได้จากไปไหนไกล ยังคงรอคอยอยู่ที่เดิมตรงจุดที่ลมหายใจสุดท้ายหมดลง เพื่อรอใครสักคนมาปลดปล่อยหรือมารับรู้เรื่องราวของเขา หากคืนนี้คุณได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้านหรือบนเพดาน หรือเห็นรอยเท้าเล็กๆ เปียกน้ำปรากฏขึ้นบนพื้นห้องน้ำ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นลูกหลานของคุณที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำ ลองนับจำนวนคนในบ้านดูให้ดีว่าครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ เพราะเด็กที่กำลังวิ่งเล่นอยู่นั้นอาจไม่ใช่คนในครอบครัว แต่อาจเป็นแขกตัวน้อยที่แวะมาทักทายด้วยสภาพเปียกปอน และพร้อมจะกระโดดขึ้นมาขี่คอคุณทันทีที่คุณเผลอหลับ ความหนาวเหน็บจากร่างไร้วิญญาณจะค่อยๆซึมเข้าสู่ตัวคุณ จนคุณป่วยไข้หรือมีอาการแปลกๆ โดยหาสาเหตุไม่ได้ ส้มฝากบอกว่าถ้าเจอรอยน้ำที่ไม่มีที่มาที่ไปในบ้าน ให้รีบเช็ดออก และสวดมนต์แผ่เมตตาทันที อย่าปล่อยไว้ เพราะน้ำเป็นสื่อนำวิญญาณที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในโลกวิญญาณ และมันอาจเป็นประตูเชื่อมต่อที่พาพวกเขาเข้ามาหาเรา ทุกวันนี้ส้มไม่กล้าแม้แต่จะอาบน้ำในอ่างอาบน้ำอีกเลย เธอใช้ฝักบัวอาบน้ำและต้องเปิดประตูห้องน้ำแง้มไว้เสมอ เพราะกลัวว่าถ้าปิดประตูแล้วหันกลับมา จะเจอใครยืนอยู่ ใครบางคนที่สูงเพียงระดับเอวและมีร่างกายบวมเป่ง ยืนแสยะยิ้มรอคอยที่จะยื่นสบู่ให้ด้วยมือที่เน่าเฟะ ความทรงจำเลวร้ายฝังลึกจนยากจะเยียวยาให้หายขาด ได้แต่ใช้ธรรมะข่มใจ และพยายามลืมภาพสยองเหล่านั้น แต่ทุกครั้งที่ฝนตก เสียงน้ำฝนกระทบหลังคาก็ยังหลอนหู มันฟังดูเหมือนเสียงฝีเท้าจำนวนมาก วิ่งวนอยู่บนหลังคาบ้าน เสียงฝีเท้าของเด็กๆ ที่กำลังสนุกสนานกับความตาย และรอคอยให้ส้มเปิดประตูออกไปเล่นด้วยกันอีกครั้ง ในความมืดมิดของคืนนี้ ลองมองไปที่มุมห้องของคุณดูครับ อาจมีตุ๊กตาตัวโปรดของคุณกำลังขยับหรือจ้องมองคุณอยู่ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน สถานที่เสี่ยงอันตรายควรมีการป้องกันและตรวจสอบสม่ำเสมอ อุบัติเหตุทางน้ำฆ่าชีวิตเด็กไทยเป็นอันดับต้นๆทุกปี อย่าปล่อยให้ความประมาทนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่แก้ไขไม่ได้ และสร้างบาดแผลทางใจให้กับผู้ที่ยังอยู่ไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ